อันนี้นะครับก็เป็น นวัตกรรมใหม่ของยี่ห้อนาชินะครับ ก็คือเป็น HPU ที่ประหยัดพลังงานนะครับ ตัวนี้นะครับก็เป็นแบบดั้งเดิมก็คือใช้ Induction Motor เป็นตัวขับปั๊ม ส่วนตัวนี้นะครับก็เป็น Induction Motor ที่ใช้ Inverter มา control นะครับ ซึ่ง Inverter เนี่ยก็จะ built in อยู่ในนี้นะครับ ตัวในนี้ก็จะเป็น Inverter ส่วนตัวนี้นะครับก็จะใช้เป็น Synchronous Motor Three Phase Synchronous Motor ที่เป็นแบบแม่เหล็กถาวร หรือเขาที่ nameplate เขาบอกว่าเป็น Three Phase PM Synchronous Motor นะครับ เป็น Three Phase เป็น Synchronous Motor แบบแม่เหล็กถาวรนะครับ สิ่งที่เขาต้องการโชว์ตรงนี้นะครับก็คือเรื่องของพลังงานนะครับ ก็บอกว่าถ้าเป็น induction motor ทั่ว ๆ ไปแบบดั้งเดิมเนี่ยนะครับ ก็คือเป็นตัวที่2เนี่ย เวลาที่ มอเตอร์ทำงานเนี่ยมันก็จะกินพลังงานค่อนข้างเยอะนะครับ เสร็จแล้วถ้าใช้อินเวอร์เตอร์มันก็จะประหยัดลงมานะครับ และถ้าเป็นตัวที่3เนี่ยก็คือใช้ permanent magnet synchronous motor เนี่ย มันก็จะประหยัดลงอีกเพราะว่า permanent magnet เนี่ยมันมีค่าความสูญเสียน้อยนะครับ น้อยกว่า induction motor เพราะว่ามันใช้แม่เหล็กถาวรไม่มีการสูญเสียที่ขดลวดนะครับ ทีนี้ก็ให้ดูพลังงานนะครับ ช่วงที่ปั๊มทำงานนะครับ อันนี้ปั๊ม standby idle ทำงานนะครับ เห็นว่า ก็จะเห็นความแตกต่างของกิโลวัตต์นะครับ อันนี้นะครับก็เป็น power นะครับ ก็แสดงผลในช่วงที่ปั๊ม run อย่างเดียว กับช่วงที่ มี load นะ whole load นะครับ ก็จะเห็นว่าตัวที่1เนี่ยนะฮะตัวที่1ตรงนี้ก็จะประหยัดพลังงานสุด นะครับ โทษ ตัวที่2นะครับก็จะประหยัดพลังงานสุดก็คือตัวนี้นะตัวที่มีอินเวอร์เตอร์ ส่วนตัวนี้ตัวที่1เนี่ยก็คือไม่มีอินเวอร์เตอร์ก็จะ กินพลังงานปกติ ตัวที่2มีอินเวอร์เตอร์ built-in ก็จะประหยัดพลังงาน ส่วนตัวที่3นะครับก็เป็น มอเตอร์ชนิดใหม่ permanent magnet synchronous motor ก็จะประหยัดพลังงานสุดนะครับ ลองดูอีกรอบนะ
ขายไฮดรอลิกอย่างเดียว ไปมิซูมิ